อ๋อวันนี้ อยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆก็น่านี่เลยนึกถึงนะ มะม่วง อ๋อวันนี้ อยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆก็น่านี่เลยนึกถึงนะ มะม่วง อือหือ อยากลองกินกับข้าว ลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวนะแล้วก็มีน้ำจิ้ม ราดมาเลยนะน้ำจิ้มพริกป่นน้ำตาลขนมหวานหนึ่งกล่อง ขนมหวานหนึ่งกล่องอันนี้ ทองทองหยอดเนาะนะฮะทองหยอดหนึ่งกะหล่ำปีนะฮะ อืม กะหล่ำปีด้วยแล้วก็ ก็เลยนึกถึง นี่จ้า อะไรเอ่ยนะ อันนี้ ของทอด จะหมดถุงแล้วจ้า อืม ขนมหวานหนึ่งกล่อง ขนมหวานหนึ่งกล่องอันนี้ ทอง ทองหยอดเนาะนะฮะทองหยอดหนึ่งกล่อง วันนี้อิ่มแล้วนะมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน โอเคค่ะจบคลิปสามนาทีเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ อยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆก็น่านี่เลยนึกถึงนะ มะม่วงแบบดั้งเดิม ก็ไปอีกรสชาติหนึ่งนะ แต่อันนี้อืมอันนี้ วันนี้ อยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆก็น่านี่เลยนึกถึงนะ มะม่วงนะคะมะม่วงมะม่วงดิบนะ มะม่วงดิบอย่างนี้นะ นี่จิ้มกับ เรียก ข้าวลูกชิ้น อืม อืม แล้วความเค็มได้กินกะปิ อืมอืม ก็อร่อยอีกแบบนึง อือหือ อยากลองกินกับข้าวทานเนาะแล้วก็ ความเค็มก็อาจจะเป็นเกลือนะฮะ ความเปรี้ยวก็อาจจะมาจากน้ำมะขามเปียก จะหมดถุงแล้วจ้า อืม นะกินกับข้าววันนี้นะเอาแบบง่ายๆนะลูกชิ้นกินกับข้าวเนาะนะฮะ จ้า มีทดลองก่อนนะทานเนาะแล้วก็ ความเค็มก็อาจจะเป็นเกลือนะฮะ ความเปรี้ยวก็อาจจะมาจากน้ำมะขามเปียก ลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้ม ราดมาเลยนะน้ำจิ้มพริกป่นน้ำตาลขนมหวานหนึ่งกล่อง ขนมหวานหนึ่งกล่องอันนี้ ทอง ทองหยอดเนาะนะฮะทองหยอดหนึ่ง วันนี้วันนี้ก็กินง่ายๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตามด้วยนะเด็กๆก็อย่างนี้แหละแต่ว่าเราไม่เราไม่น้ำจิ้มเผ็ดเนาะเราแบบน้ำจิ้มหวานเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน นี่ก็ แบบดั้งเดิม น้ำตาลเกลือพริกป่น นะ ทดลองหนึ่งลูกก่อนนะฮะ คลุกกับข้าวสวยอย่างนี้นะฮะ ชอบนะแต่ก่อนตอนเป็นแบบดั้งเดิม ก็ไปอีกรสชาติหนึ่งนะ แต่อันนี้อืมอันนี้ อือ อยากลองกินกับข้าว ขนมหวานหนึ่งกล่อง ขนมหวานหนึ่งกล่องอันนี้ ทองทองหยอดเนาะนะฮะทองหยอดหนึ่งเด็กๆก็อย่างนี้แหละแต่ว่าเราไม่เราไม่น้ำจิ้มเผ็ดเนาะเราแบบน้ำจิ้มหวานเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน อืม อืมจะหมดถุงแล้วจ้า อืม ลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้ม ราดมาเลยนะน้ำจิ้มพริกป่นน้ำตาลลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้ม ราดมาเลยนะน้ำจิ้มพริกป่นน้ำตาลนะฮะมีลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะฮะลูกชิ้นปลา แล้วก็เอออะไรเนาะลูกชิ้นหมูนะฮะเด็กๆก็อย่างนี้แหละแต่ว่าเราไม่เราไม่น้ำจิ้มเผ็ดเนาะเราแบบน้ำจิ้มหวานเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน ทดลองหนึ่งลูกก่อนนะฮะ คลุกกับข้าวสวยอย่างนี้นะฮะ ชอบนะแต่ก่อนตอนเป็น ข้าวลูกชิ้น อืม อืม วันนี้นึกอยากกินอะไรที่มัน เนี่ยเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ แบบดั้งเดิม ก็ไปอีกรสชาติหนึ่งนะ แต่อันนี้อืมอันนี้อะไรนะอ่าพริกเกลือแบบแห้งเนาะอันนี้แบบนี้จะผสมกะปินิดหน่อย ก็จะมีน้ำตาลมีพริกป่นเนาะแล้วก็มีกะปิ อืมจะหมดถุงแล้วจ้า อืม ทานเนาะแล้วก็ ความเค็มก็อาจจะเป็นเกลือนะฮะ ความเปรี้ยวก็อาจจะมาจากน้ำมะขามเปียกเด็กๆก็อย่างนี้แหละแต่ว่าเราไม่เราไม่น้ำจิ้มเผ็ดเนาะเราแบบน้ำจิ้มหวานเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน อะไรนะอ่าพริกเกลือแบบแห้งเนาะอันนี้แบบนี้จะผสมกะปินิดหน่อย ก็จะมีน้ำตาลมีพริกป่นเนาะแล้วก็มีกะปิ จะได้กินกะปิหน่อย ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ชอบทานกะปิเนาะ ก็ แบบนี้เนาะ น้ำตากินอยู่จะหมดแล้วเนี่ย นั่งอยู่คนเดียว แล้วความเค็มได้กินกะปิ ก็อร่อยอีกแบบนึง อยากลองกินกับข้าวจะได้กินกะปิหน่อย ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ชอบทานกะปิเนาะ ก็ แบบนี้เนาะ น้ำตากินอยู่จะหมดแล้วเนี่ย นั่งอยู่คนเดียว แล้วก็นี่จ้ะ ข้าวลูกชิ้น อืม อืม หนึ่งกล่อง อืมวันนี้อิ่มแล้วนะมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน โอเคค่ะจบคลิปสามนาทีเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆทดลองหนึ่งลูกก่อนนี่นะฮะ คลุกกับข้าวสวยอย่างนี้นะฮะ ชอบนะแต่ก่อนตอนเป็นกะหล่ำปีนะฮะ อืม กะหล่ำปีด้วยแล้วก็อะไรนะอ่าพริกเกลือแบบแห้งเนาะอันนี้แบบนี้จะผสมกะปินิดหน่อย ก็จะมีน้ำตาลมีพริกป่นเนาะแล้วก็มีกะปิ ก็เลยนึกถึง นี่จ้า อะไรเอ่ยนะ อันนี้ ของทอด จะหมดถุงแล้วจ้า อืม อือหือ อยากลองกินกับข้าว นี่ก็ แบบดั้งเดิม น้ำตาลเกลือพริกป่น จ้ะ นี่ก็ แบบดั้งเดิม น้ำตาลเกลือพริกป่น จ้ะ นี่ก็ แบบดั้งเดิม น้ำตาลเกลือพริกป่น จ้ะ ก็เลยนึกถึง นี่จ้า อะไรเอ่ยนะ อันนี้ ของทอดเด็กๆก็อย่างนี้แหละแต่ว่าเราไม่เราไม่น้ำจิ้มเผ็ดเนาะเราแบบน้ำจิ้มหวานเขาเรียกน้ำจิ้มหวาน อืม อือหือ อยากลองกินกับข้าว แล้วก็นี่จ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ